กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Olive The Casa Diary ค่ะ ตอนนี้นะคะนิวอยู่ที่ Olive The Casa สาขารังสิตค่ะ เพราะเรามีลูกค้าสาวสวยมาไกลจากแดนกิมจิ อยากรู้ไหมคะว่าเป็นใคร ถ้าอยากรู้ตามนิวมาเลยค่ะ คุณมะม่วง
โอ้สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณมะม่วงเจ้าของช่อง Flash Mango Channel นะคะ
<laughs> ค่
วันนี้มาดูต้นจริงเป็นยังไงบ้างคะ
ะ
สวยถูกใจเหมือนที่ดูไว้ไหมคะ
โอ้โหสวยตกใจมากเลยอ่ะ เนี่ยที่เนี่ยต้นโอลิฟเยอะมากกว่าที่อื่นนะคะเคยดูไปที่อื่นนะคะแต่ว่าที่เนี่ยเยอะกว่า
เยอะมากๆเลย
เยอะมากๆเลยค่ะเคยได้ยินว่าต้นโอลิฟเป็น ไม้มงคลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากเลือกกลับบ้านเลยให้เซอร์ไพรส์สามีเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวนิวค่ะ เดี๋ยวนิวจะพาไปชมต้นที่ใหญ่ที่สุดของเรา
เร็วๆหน่อยค่ะอ้ยากดูเลย
ได ค่ะไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสายพันธุ์ซาก้านะคะ เป็นฟอร์ม big ใหญ่ ๆ ของเราเลย ลักษณะเด่นของเขาอะค่ะ จะเป็นฟอร์มลีลาแล้วก็ใหญ่อลังการมากๆ ใช่ อายุเขา1,000 ปีบวกเลยค่ะ
หนึ่งพันใช่
จริงๆค่ะ
สาธุ
ค่ะ ใบเขาจะเรียวเล็กแล้วก็ใบสีเงิน
ว้าว ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ เสริมความปัง ถ้าอยู่บ้านไหนก็คือบ้านนั้นจะปังมากๆเลยค่ะ
โอ้
ใช่
ว้าว
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวนิวพาไปชมฝั่งโน้นอีก
โอเคได้ค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวนิวพาลงไปดูโซนนี้กันนะคะ
ค่ะ
ไปค่ะ มากๆเลยค่ะ
โอ้จนนี้เหมาะกับบ้านมะม่วงมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ โซนนี้นะคะ จะดูไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปกำลัง้ไซส์กำลังน่ารักเลยค่ะใช่ค่ะ
โอ กำลังน่ารักจริงๆอ่ะ โอ้ น้องนิว <laughs> มะม่วงชอบมากๆเลยอันเนี้ย
สวยเลยใช่ไหมคะ
สวยสวยถูกใจเลย
อืม
น้องนิว
ค่ะต้นนี้นะคะ อายุหลายร้อยปีเลยค่ะ ลักษณะเด่นของเขาค่ะ จะแบบผิวที่แบบเป็น old skin ผิวแก่ดูโบราณมาพร้อมกับใบเรียวเล็กสีเงิน
อืม โอ้โหอันนี้หลายร้อยปีหรอคะ
ใช่ค่ะ
มามั่งรับเลยอันเนี้ยให้ละให้สามีเซอร์ไพรส์ดีกว่าดีใจมากเลย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวสวนโอลิฟคาซ่าของเรานะคะจะมีบริการจะส่งและลงปลูกให้คุณมะม่วงถึงบ้านอย่างปลอดภัยเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศการปลูกต้นมะกอกโอลีฟบ้านคุณมะม่วงกันค่ะ
ให้ดูสามีดีกว่าเขายังไม่รู้เซอร์ไพรส์แน่ๆไง สามี สามีอยู่ไหนคะ มันเราอะรวยรวยใช่ไหม
อุ้ย
ใช่ไหม
รวยอยู่แล้วรู้สึกรวยยิ่งขึ้นนะ
รวยอยู่แล้วเหรอ
ใช่เรารวยอยู่แล้วไม่รู้เหรอ
อันเนี้ย
นี่คุณไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าเรารวยอยู่
อันเนี้ย ความมีโชคดีนะน่าจะรวยขึ้นนะ
โอ้โห
อืม
ปังรู้สึกปังขึ้นเลยนะตอนนี้
โอ้เหรอ
ว่าสวยมากนี่ไปหามาที่ไหนครับเนี่ย
สวย เนี่ยไม่รู้ใช่ปะ
ฮะ
โอลิฟติคาซ่า <laughs>
กระซิบดังมาก Olive de Casa
ใช่
ผมเคยไปดูมาที่งานบ้านและสวนแต่ไม่คิดว่ามะม่วงจะมาเซอร์ไพรส์จัดมาถึงบ้านเลย
อ๋อ อ๋อเหรอ โอ้เก่งใช่ไหมเก่งเก่ง
เก่งมากเลยอ่ะ
หาเองนะ
คือไปดูที่งานบ้านและสวนมาโหรู้สึกว่า
โอ้
olive ที่นี่แบบสวยมากแล้วอลัง
ใช่ไง
ใหญ่โตมากเลยนี่อายุประมาณ350ปีนะฮะ
ใช่ไง
ตอนแรกเคยไปดูแบบว่าต้นแบบนี้มันต้นอะไรเนี่ยทำไมมันหลายร้อยปีแล้วก็
อืม เออ
ไม่เคยคิดว่าจะมีต้นแบบนี้มาอยู่ที่บ้านนะครับต้องขอขอบคุณภรรยาสุดที่รักมากๆเลยนะครับโอ้รักมากเลยนะครับเนี่ย
งง ทำไมอ่ะ
ที่จัดต้นไม้มาให้กับบ้านของเรามากเลยฮะขอบคุณครับกราบงามๆครับ
โอเค โอเคไม่เป็นไร
และกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ EP ถัดไปจะมีเซอร์ไพรส์อะไรกันอีกไหมนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ